สวัสดีค่ะ มาดูการ วางชิ้นงาน บนแผ่นโฟมนะคะบนแล้วก็จะกลับวางมันใหม่ค่ะนะคะ วางใหม่นะคะ ก็จะเอา อันนี้เป็นชิ้นงานด้านถูกนะคะ วางลงไปบนแบบเสื้อของเราค่ะนะคะ กัดเข็มหมุดเอาไว้ไม่ต้องถี่นะคะ กัดเอาไว้สัก ห้ากลีบก็ห้าจุดนะคะ นี้ อันนี้ก็ด้านถูกนะคะ เราก็จะกลับมันลงไป พลิกมันลงไปเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็เหมือน ใบเฟิร์น2อันนี้ก็จะสลับข้างนะคะ เอาออกซะก่อนค่ะ เอาออกทั้ง2อันเลยนะ แต่เวลาที่เราถักเราจะกัดให้หนาให้แน่นนะคะ เราก็เอาทั้ง2อันเราพลิกด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ก็คืออันนี้เป็นด้านผิดนะคะ เห็นไหมลายจะ ไม่สวยงาม เราก็จะสามารถดึงงานจัดงานมันนะคะเอามาฝั่งด้านนี้บ้างด้าน ก็จะไล่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนครบ พอครบแล้วเราก็จะมาเดินเส้นให้ดูนะคะ จะเดินเส้นให้ดู เดี๋ยวย่าไปกลับอันนี้ก็เดี๋ยวดูนะคะ ดูอันไหนจะชัดอันนี้จะชัดเดี๋ยว ดูดอกอันนี้ใบบัวนะคะ ใบบัวย่าก็จะกลับ พลิกคว่ำมันลงเห็นไหมคะ ต่างกันเลย นะคะ คว่ำมันลง ใบบัวอันนี้ก็ คว่ำ นี่ค่ะ ส่วนใบเฟิร์นนะคะ ก็คว่ำนะ อันนี้คือถูกนะคะ อันนี้คือถูกนะ คว่ำลงไปก็ พลิกมันคว่ำลงมาอย่างนี้นะคะ ดอกไม้เล็กก็ย่าติดแค่อันเดียวก็อย่างนี้เลยค่ะ คว่ำลงเพราะมันเป็น2ชั้น เราก็จะคว่ำมันลงอย่างนี้นะคะ วางประมาณนี้ชิ้นงานห่างกันขนาดนี้กำลังสวยค่ะ เพราะว่ามันจะได้เห็นแนวโซ่ชัดเจนนะคะ ก็ไล่ไปจนจบชิ้นงานดูว่าอันไหนยังไม่ได้คว่ำนะคะ ก็จัดการมันซะ เอาไปดูตรงเถาวัลย์ นี่ค่ะเถาวัลย์นะคะ เถาวัลย์ย่าก็จะ ไปคว่ำมาให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวพอคว่ำเสร็จแล้วย่าจะมาให้ดูเวลาที่เอาด้านผิดขึ้นมาทั้งหมดเลยเนี่ย มันจะต่างกันเห็นไหมคะ เถาวัลย์ก็จะเห็น ใบเนี่ย ใบมีริ้ว ใบนี้ย่าชอบมากเลยสวยนะคะ ใบอันเนี้ย ใบมีริ้ว มีนูน มีหลอมีคือลวดลายเห็นชัดเจนคือใบไม้ตรงนี้นะคะ แล้วก็พวกใบเฟิร์นบลูฮาวายตรงนี้นะคะ และไอ้ใบบัวก็เห็นชัดเจนค่ะ เห็นไหมคะ พอคว่ำด้านผิดลงมาปั๊บมันจะเห็น